สวัสดีครับวันนี้พามาไหว้พระอีกแล้วนะครับ หลวงพ่อพระพุทธศรีศากยะ โมรีมุนีนาถนะครับ แห่งที่พักสงฆ์ สวนป่าภาวนาธรรมรขิตารามนะครับ ชุมชนนอนมอนะครับ บ้านดอนน้อยตำบลดอนยะนางอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬนะครับ วันนี้จะมาดู เณรนะครับ มหาตั้มนะครับ ทำจัดที่ จะมีงานบุญนะครับ วันที่ 11ด้วยเนาะ 11 มีนาคมนะครับ งานฉลองครบรอบตั้งวัด กี่ปี ครบ1 ปีนะครับ ประมาณ2 ปีบ่1 ปีนะครับ ครบ1 ปีนะครับจัดสถานที่ให้พระเถรานุเถระนะครับนี่ครับ อันนี้ครับฝีมือครับพระเณรธรรม พระธรรมเณรธรรมของจริงครับอันนี้ โดยจัดนะครับดูนะครับพี่น้อง พ่อสมชายคุณสีชาแนลนะครับ คนหลายๆบ่ไปลงคนหลายๆแล้วเพราะว่าโควิดนะ แต่เน้นต่ำองเดียวนี่นะ บ่มีติดเด้อพ่อใหญ่บ่ได้เขาชุมชนเนาะมันตะปาเนาะ พ่อใหญ่มันตะดงหัวกุดเนาะวันจะได้ไปสารเนาะ อยู่น้ำไปอยู่น้ำจันแป๊บจันแป๊บยังหูอยากคู่พ่อคู่ทิวอยู่เนาะ ไปปลูกผักออร์แกนิกอยู่นู่นแนนตั้ม ปลูกผักกันออร์แกนิกผักไร้สารนะ ออกจากนี้พ่อไปอยู่พุ่นละ อันช่างแอร์บ่เนี่ยเห็นบ่ อ๋อ อันนี้มาดูเณรธรรมของแท้นะครับนี่อันนี้เณรธรรมให้นะ อันนี้ไม่ใช่พระธรรมนะครับอันนี้เณรธรรมครับ ดูฝีมือนะครับ เณรตั้มเนี่ยบวชแต่พรรษาแล้วล่ะ4 พรรษาแล้วนักธรรมเอกแล้วจบแล้ว พอเรียนทำอะไร พอเรียนพอท3ยัง พอท3ไป ฮะมาเณรตั้ม พอท3ยัง3มา4แล้ว ปท3ปท4แล้วปท3ปท4แล้ว ผมไม่ได้สอบบ่ เรียนเจอ สวัสดีครับพ่อสมชายคุณศรีชาแนลนะครับ คนซื้อหลายเป็นไดดิฮะ
บ่รู้
ของ ครูบาทิวน้อยบ่
หอยอี
ฮะ
นี่
ของตาอีบ่อ๋อของตาอีอ๋อ ของตาอี ดูการฝีมือนะครับของเนนตั้มนะครับ เสื้อหลีเจ้าซื้อไหน เสื้อหลีเจ้าซื้อไหน โอ้บ่ได้ยินดอกตาแอเนาะหลุดเครื่องแห้ง <laughs> นะครับสำหรับคลิปเนนทำนะครับก็ อย่าลืมนะครับชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับแต่ติดใจแน่ๆกดติดตามไปเลยนะครับ พ่อสมชายคุณสี Channel นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดดู กดดูกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ พ่อสมชายคุณสี Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับพบกันคลิปต่อไปนะครับ ขอเพื่อนๆชาว YouTube นะครับอยู่ดีมีสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ปรารถนาสิ่งใดที่ดีๆที่มีประโยชน์ต่อตนเองและครอบครัว และสังคมรอบข้างประเทศชาติก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาในสิ่งที่ดีๆนั้นนะครับพบกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับพี่น้อง